ได้
นี่เนาะพี่น้องหังมดแดง มีอยู่สองหังเนาะเราสิเอาลงมากันเลย โอ้โห
อ้าวมีทางพี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวก็มาในลุคแปลกหูแปลกตา
Wow!
มาในลุคของโกโกวา กำลังฮิตในตอนนี้เลยเนาะซึ่งว่าน้องโตเกียวก็ได้แบบว่าติดตามผลงานของเพิ่นเนาะเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบกระแสมาแห้งที่สุดในตอนนี้เลยเนาะทุกคน นี่ก็แม่นชุดของ พี เอฟ พี เอฟ ซี เนาะของพี่เกียรติจากจังหวัดเชียงรายเพิ่นซื้อมาให้น้องโตเกียวเนาะพี่น้องว่าจะให้ไว้ว่า อัน โกโกวาที่น้องโตเกียวอยากใส่ว่าซาน งามงามเนาะสุดนี้ เข้ากับน้องโตเกียวอยู่เนาะถ้าเข้ากะอย่าลืมคอมเมนต์บอกน้องโตเกียวด้วยเด้อ มื้อนี้น้องโตเกียวจะมาเฮ็ดหลามไข่มดแดงฉลองสี่หมื่นซับ มื้อนี้อ่าหลามไข่มดแดงเฮาก็จะมี ไม้ไผ่บ้านเนาะทุกคนนี่ก็คือน้องโตเกียวได้ไปตัดมากับน้องหนุ่งน้อยสองอันเลยเนาะเอามาให้เบิ่งตัวนี้ จุดโกโกวาจุดโกโกวาโกโกวา <laughs> เอาสิมาเตรียมหลามไข่มดแดงกันเลยทุกคน ขั้นตอนแรกของกาสิมาเอาไข่ใส่ก่อนเนาะ นี่นี่คือไข่ไก่สดๆเลยบ่แตกเลยเนาะหนูคักเนาะ
แม่นแล้ว
อ๋อไข่แดงยังบ่แตกไข่สดจริงๆ ใส่จักหน่อยดีเนาะมื้อนี้ เอาแบบอารมณ์แบบว่า กินอยู่ป่านะทุกคนกินอยู่ป่าแบบหาไข่มดแดงกินแล้วก็ กินกลางป่าเลย ส่วนผสมกะจะบ่ได้มีอย่างหลายบ่ได้สลับซับซ้อนเนาะ
ง่ายๆเลย สามสี่หน่วยแล้ว หน่วยที่ห้า หก หกลูก เข้าปะโหน่งพอแหละพอ
เนาะ
โอ้ยเหลือหน่วยเดียวนึง
ใช่เลยเนาะ
ใส่เลย
มื้อนี้แบบเมนูโปรตีนสูงเนาะพี่น้อง เพราะว่ามีไข่ก็มีโปรตีนหลายเนาะไข่ไก่ ต่อมาก็ที่แม่นแบบไข่มดแดงก็มีแบบโปรตีนหลาย มีสารอาหารหลายเนาะ
โกโกวาเวอร์ชันลาว
โกโกวา นี่ไข่มดแดงพี่น้อง มีแต่ไข่ตึงๆเลยทุกคน นี่
อือหือ
เราเราจะใส่อันส่วนผสมกันเนาะน้องเนาะจะเอาไข่ลงเนาะ
โอเค
เพราะว่ายามันหมุนนะนะ ยาแบบไข่มดแดงเละเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
หรือว่าเราสิใส่ผักอีตู่นำบ่
อืมใส่ก็ได้เลย
เออเดี๋ยวไปเก็บเอา
แต่ว่าเราใส่ผักหอมแล้ว
ก็ได้
บ่ใส่ก็ได้ใส่อันนี้ก็ได้ เราใส่ปลาแดกลงไปเนาะแล้วก็ ใส่ซีอิ๊ว ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เค็มเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันนี้เราก็ใส่อันผงนัว แป้งนัวเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตีให้ไข่เข้ากับส่วนผสมเนาะที่เราปรุงลงไป อืม หวังว่าจะบ่เค็มเนาะ <laughs> บ่เนาะน่าจะบ่เค็มเพราะว่าเราใส่เป็นมันเป็นสีดำกับปลาแดกซื่อๆเนาะกับซีอิ๊วบ่ดะบ่เค็มดอก
แม่น
เราต้องแบบว่า
เมนูนี้เรายังบ่เคยเฮ็ดเด้เนาะ
แม่นเมนูนี้แบบครั้งแรกเลยเพราะว่าเป็นเมนูฉลองสี่หมื่นซับจะเอาแบบบ่คือบ่คือที่ผ่านมาเนาะเอาแบบเมนูใหม่ เอาไข่มดแดงเราลงไปพักไว้กับ เนื้อไข่เราเลย อืมนุ่ม โอ้ยน่ากินมาก เป็นตาแซ่บขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า
กลืนน้ำลายท่า
<laughs> เอาใจคนแบบว่ามักกินไข่มดแดงเนาะ อืมนี่ ว้าเข้ากันค่ะเป็นตาแซ่บเนาะ มาสิพักไว้ก่อนเฮาสิมา ซอยผักหอมกับ มะเขือเนาะใส่ เพื่อเพิ่มรสชาติทุกคน
จัดจานในยานนี้
อืม ซอยผักหอมก่อนสาลาเอิ้นว่าหอมป้อมภาษาไทยเอิ้นว่าผักชีหอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซอยแล้วๆก็ใส่ลงไปเลยจ้า
แม่มาเบิ่งชุดโกโกวา
แม่ยังบ่เคยเห็นชุดโกโกวาเนาะทุกคน
แม่ก็บ่เคยเห็นแล้วบ่เบิ่งก่อน
แม่เฮ็ดเมนูหลามไข่มดแดงให้กินได้มื้อนี้
โอ้สบายดี
ใส่บ่แม่ชุดโกโกวา
ถ้าโตเกียวใส่ไปก็เบิ่งโตเกียว
บ่จีมานั่งเบิ่งเฮาอันเฮ็ด หลามไข่มดแดงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เอาเพชรลงไป เอาเพชรบ่แม่บ่เพชรเนาะ
บ่เผ็ด
ก็แฮงเป็นตาแซ่บ
ปลาส่วนผสม อันนี้ก็คือบังไม้ไผ่ที่เราเตรียมไว้เนาะทุกคนนี่ ตัวนี้นี่แบบสมัยก่อนเนี่ยแม่เพิ่นจะเอาไปใส่น้ำกินไปไร่ไปนาเนาะเพราะว่าบ่มีกระติกใส่เนาะแม่ อันนี้นี่
ฮ้องว่าฮ้องบักกะทิง
ฮ้องว่าบังกระทิงเนาะทุกคนเพิ่นก็มัดสายใส่เนาะแม่เนาะมัดสายใส่แล้วก็พายสะบาเนาะ
อืม อืม
น้องโตเกียวสิเอาไว้ใส่น้ำกินตัวนี้
เย็นได้น้ำหันได
อืมเย็น
เอาน้ำใส่แล้วก็เอาไปตอกอัดแล้วก็พายไปป่าล่ะ บ่มี
แม่ว่าเย็นเนาะเย็นแบบธรรมชาติ
บ่มีกวดเด้แต่สมัยโบราณบ่มีกวด
อืม มาสิตักใส่กันเลยแบบนี้ อ๋อใหญ่ขนาดไม้ไผ่บ้านนี่เนี่ยทุกคนที่ว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดบังข้าวหลามเนาะซึ่งว่าตอนนั้นเฮาเฮ็ดบังข้าวหลามเฮาก็เอาไม้ไผ่นี่แหละเนาะไผ่บ้านนี่แหละ แซ่บๆบังข้าวหลามตอนนั้นก็เว้ามาก็อยากกินอีกแล้วเนาะทุกคน
เฮ็ดไม้บั้งข้าวหลามเราสิเอาไม้อ่อนกว่านี้
แม่นแต่ตัวนี้จะเป็นแบบไม้แก่เนาะ
อืม อืมคันโตเกียวได้เอ็นมันนี่แม่สิหลามเอา
โอ้
นี่ก็บางไม้แหละ
บัดนี้เทื่อหน้าเราสิไปใส่ให้อีแม่อีกเนาะทุกคน ให้เพิ่นมาเฮ็ดหลามเอี่ยน ใส่มาแบบว่าได้สูตรมาใหม่อีกแล้ว เพราะว่าแม่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกว่า ให้เอาอันหอยเชอรี่เอามาทุบๆๆให้มันเน่าจักสองสามมื้อเนาะแล้วก็เอาไปใส่บังลั่นน่ะนะมันจะถืกถืกหลายเพิ่นว่า เดี๋ยวเราจะลองเบิ่งเนาะ อืมโหน่งเต็มแล้ว
อัน
นี่ใบหม่อนทุกคนเอามาอัด อืม หลามใส่เตาถ่านเนาะมื้อนี้ มาวันนี้เอามาตั้งใส่เลย สุดโกโกวาสุดโกโกวาเผลอสุดไปหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน เอาหาเกิบบ่เห็น เอาเกิบก่อน น้องน้องโซนล่าสุดแบบตอนตอนนั้นย่างลงมาแต่เฮือนเนาะน้องโซนเห่าทุกคนบ่เคยเห็นสุดโกโกวา เดี๋ยวเราจะเอาไผ่ใส่ตื่มให้มันร้อนๆโอ้ บางไม้ไผ่หลามแบบธรรมชาติเนาะต้องใช้เวลาเนี่ยจักหน่อยทุกคน ระหว่างที่รอหลามไข่มดแดงเฮาสุกน้องโตเกียวก็ขอขอบคุณพี่เกียรติหลายๆเด้อที่เพิ่นส่งชุดงามๆมาให้น้องโตเกียวใส่เนาะทุกคน ดีใจหลายเนาะได้ใส่ชุดงามมื้อนี้ ชุดแบบนี้เนาะโกโกวากำลังฮิตแบบบ่เคยใส่มาก่อนเลยพี่น้อง น้องโตเกียวขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พี พี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่าน ที่เพิ่นคอยสนับสนุนและคอยให้กำลังใจ คอย support ครอบครัวสาวลาวเซโน Family ตลอดมา จนมาฮอด สี่หมื่น sub มื้อนี้น้องโตเกียวก็รู้สึกดีใจหลายเนาะทุกคนเป็น สี่หมื่น sub อันมีค่าของน้องโตเกียวหลาย ขอขอบคุณทุกท่านที่เพิ่นมากด subscribe จนฮอด สี่หมื่น sub มื้อนี้เนาะขอให้ พี เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศอยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัย ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ สิ่งใดที่ประเสริฐพรใดที่เลิศล้ำก็ขอให้เกิดแก่ พี พี เอฟ ซี ทุกท่าน เฮาก็คิดว่าแม่นความจริงอยู่บ่น้อที่ว่ามาฮอด สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่า sub เนาะพี่น้อง เพราะว่ากว่าจะมาฮอด สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่า sub นี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเลยเนาะเพื่อเฮาจะมาฮอดจุดนี้เฮาก็ต้องผ่านอิหยังมาหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ต่อไปพวกเฮาก็จะพยายามเฮ็ดคลิปให้ดีขึ้นกว่าเก่า เพื่อจะให้ พี เอฟ ซี ได้รับชมและติดตามเรื่อยๆเนาะทุกคน ขอขอบใจ พี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชม และช่วยให้ครอบครัวของน้องโตเกียวมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้กินแนวแซ่บๆได้นุ่งเครื่องงามๆเนาะพี่น้อง น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศที่เพิ่นเคยฝากเงินและฝากของใช้แนวกินมาให้ครอบครัวน้องโตเกียวเนาะทั้งประสงค์ออกนามและบ่ประสงค์ออกนามทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังและอยู่เบื้องหน้าเนาะพี่น้องน้องโตเกียวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ สำหรับคอมเมนต์น้องโตเกียวก็อ่านทุกคอมเมนต์และกำลังตอบทยอยตอบทุกคอมเมนต์อยู่เนาะทุกคนถ้าว่าเฮาตอบช้าหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณจุดนี้ด้วยเด้อพี่น้อง ตอนนี้หลามไข่มดแดงเฮาก็ได้สุกไปที่เอ็มฮ้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิเอาลงมาใส่อันนี้ไว้เลยโอ้ยฮ้อนๆเลยเดี๋ยวอันใส่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะทางลุ่ม อันนี้ก็ลูดน้ำลูดลูดบ่เป็นหยังเนาะ อ่ะอันนี้คืออันไข่ที่เหลือในถ้วยเนาะก็จะมาใส่บังที่สองเลยทุกคนนี่ นะก็สิประมาณนี้เนาะ เฮ้ยเขาสิมาเตรียมซีมกันเลยบัดนี้ เขาได้มาแบบนี้เนาะพี่น้องวันนี้เขากะสิมาผ่าผ่าเพื่อเอา ถอกใส่อันถาดเนาะ ตัวนี้แม่นตัวที่อันไข่เหลือในถ้วยเนาะก็เลยเอาใส่มา น้อยบ่โหนตัวไหน
นกปิดทางหลังลูก
พออยู่เนาะ
สาดมันลูกเล่ย
นี หน้าตาจะประมาณนี้เลยทุกคนคล้ายๆบังข้าวหลามเนาะ
โจขวาจ้ะ อืม
ป้านี่ พ่อแม่พี่น้อง นี่ป้าโต๊ะ ไข่มดแดง
อืม
จะแซ่บขนาด มีแต่ไข่ตึงๆแม่
อืม
เบิ่งคือสีหน่อยนะแต่ว่าไข่มดแดงหลายหลาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ
สบายดี มากินลามไข่มดแดงน้ำตะเกียว
ป้า เป็นตาแซ่บขนาดเลยหอมหอมเลย
หอมมดแดงหอมไข่เนาะ อืม ใส่น้ำปลาก่อนยันเค็มเอ้ยโอ้ยใส่น้ำปลาก่อนยันจาง
ยันจางเพิ่นว่ายันเค็มเนาะ
นี่คือบางที่หนึ่งของเฮาเนาะตัวนี้ บ่อยากออกมาได้เออผ่าได้บ่
ไปไปงัดออก
เนาะ โอ้บางนี้มันหนาเนาะพ่อแม่พี่น้องมันคาตามันน้องน้อยผ่าผิดทางผ่าเบื้องนี้
อ๋อคักขนาดเลย
ว้าวเบิ่ง
มาเลยพี่น้อง ฮ้อนๆเลยขอหยิบซิมก่อนหน่อยหนึง
ปลาเต็มเลย
หอมขนาด
อืม
ปลาหอมขนาดเลย
แม่ลองชิมเบิ่ง
ตีเบิ่ง
แซ่บ
อื
นัวแซ่บ
ม
จางหน่อยหนึ่งใส่น้ำปลาอีก
อืมแซ่บเนาะ
ใส่น้ำปลาพอดี
หอม
ลามไข่มดแดงแซ่บเด้อ
ขัวยันเค็มเนาะบ่อยากใส่หลายน้ำปลาป้าหลายขนาดเลย
หอม
หอมขนาดเลยปลาตัว
พี่น้องเอฟ ซี ไทย เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี ต่างประเทศมากินได้ไหมว่าเด้อลามไข่มดแดงมื้อนี้นะ
อืมฮ้อนๆเลย
เห็นแม่วาอยู่บ่ให้แม่วายับเข้ามาอีก
แล้วก็มาอีกแม่
เห็นอยู่เห็นอยู่เลย
ปลามาเด้อพ่อพี่น้องมาเบิดสุขุสุคนเนาะมาฉลองสี่หมื่นซับนำกันเด้อโดยการกินหลามไข่มดแดงเนาะมื้อนี้
โดยแม่นแล้ว
แม่มื้อนี้ก็ได้ฮอดสี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าซับแล้ว
กูซับเนาะ
อืม
ก็ถือว่าแบบหลายสุดยอดเลยเนาะสี่หมื่นซับนี่สำหรับเฮาหลายมหาศาลเลยเนาะ
แม่น
ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษของครอบครัวเราเลย แบบ
อืม
มื้อนี้ก็ได้แต่งตัวโกโกวา
โกโกวาเนาะ เพื่อฉลองเพราะว่าพี่เกียรติเพิ่นอันห่วมฉลองน้ำเฮาเนาะน้องเนาะเพิ่นก็เลยซื้อสุดโกโกวาสุดโกโกวาคิมิซึนิดา
แม่น
แม่เว้าดูแม่
สาวสุกหาก็เคยเห็นเนาะพี่น้องชุดโกโกวาเนาะพ่อตัวจริง
แม่ก็ดีใจน้ำโตเกียวโอ้ยดีใจแฮง
มาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
แม่เต้นดูแม่ แม่ที่เขาสอนเจ้านะ
โกโกวาคิมิสึนีดา
แม่เต้นบ่เป็นบ่แม่
<laughs> เอา
แม่เขิน
เอา ให้ให้สาวซุกร้องใหม่แม่ว่าพอสิเต้นน้ำเฮาเนาะเอาเลย
อืมอืมเอาเอา
หนึ่งสองสาม
มาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้
ลูกจ้าจุด ว่าที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิสึนีดาแม่ว่า
เจ็บแก้ว
เพลงจบแล้ว
โอ้ย
เพลงจบแล้วเพนยังเต้นอยู่เนาะแม่ว่า
แม่เอากินกินแม่ซีมมาดิ
โอ้ยดีใจแห้งน้ำโตเกียวเด้
เดี๋ยวสี่หมื่นซับแล้วเนาะ
พอแม่มาสุดยอดเลยแม่
แม่ซิมเบิ่งแม่
ซื้อชุดก็ว่าให้โตเกียวกัน
ว้านี่
ขอให้มีความสุขกายสบายใจเด้อลูกเด้อให้มีความมุ่งเงินเจริญการงานก้าวหน้าอายุมั่นขวัญยืนปราศจากจากโรคจากภัยเด้อลูกเด้อ
อืม แซ่บเออ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อน
หอมแซ่บ
ๆฮะ
นะแซ่บ
อืมอืม หอมแซ่บแล้วมันเนาะ
อืม
แต่ก่อนมีแต่แบบว่าทอดไข่ใส่ไข่มดแดงเนาะแต่แบบนี้แบบมาในรูปแบบของหลามไข่มดแดงจะแบบมีความหอมของบั้งไม้ไผ่นะแม่เนาะ
อืม อืม
เป็นความธรรมชาติหอมแบบหอมถ่านนะนะแซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
อืม
สุดยอดเลย
กินข้าวแรงเลยพี่น้องมื้อนี้
แซ่บค่ะ
ไผสิเป็นรายต่อไปโกโกวา
<laughs>
ไปเต้นไปเต้นกลางสามแยกแบบ
ไปเนาะ รถไกลไปไกลมาเนาะแล้วก็เต้น
อืม
อืม
แม่ว่าหลงบ่วงประจำเลยแม่ว่า
<laughs> บ่วงจ้าบ่ตัวนี้
ลงแล้วลงอีกแม่ว่า
เมืองเจ้าทางอืมกินใส่วังตอนบักเพชรแห้งแซ่บพี่น้อง
<laughs> แซ่บเลยสาวซุกมักตอนมักเพชร
แซ่บแห้ง อืม บดคักแท้ๆมื้อนี้นะ
อืม
ถ้ากินไข่มดแดงดิบแล้วน้องโตเกียวจะกินบ่ได้หลายเนาะ
อืม
ถ้าสุกแล้วกินได้หลายแซ่บอีก มีโปรตีนหลายแม้ทั้งไข่ทั้งไข่มดแดงมีโปรตีนมีวิตามินหลายทุกคน
อืม ไข่มดแดงก็กินบ่ได้โตเกียวลูกต่อลูกแต่ลูกมิ้มแล้วแล้วบ่ได้กิน
อืม
แพ้
อืม
กินแล้วเป็นหมื่นขึ้นเลย
ท่านกินสุกแล้วได้เนาะ
พี เอฟ ซี เพิ่นเคยเม้นได้ว่าเพิ่นแพ้ไข่มดแดงแม่
โอ
อืม้ ก็มีคนแพ้คือน้องโตเกียวอยู่เนาะ แต่ว่าบางคนแพ้นะกินซุกกับบ่ได้แม่
โอ้
อืมแต่ถ้ายังดีเนาะแบบว่ากินซุกยังได้อยู่
อืม
อืม
แซ่บอีหลีหาก็เคยกินครั้งแรกหลามไข่มดแดงเนาะแม่
ครั้งแรกคือกันเนาะเพราะว่ามาฉลองเฮ็ดเมนูแปลกๆแซ่บแฮง
สุดยอดเลย
อืม
อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ลองเด้
จะให้มากินนำกันเนาะฉลองสี่หมื่นซับอืม
จะลองซิมันซับกิน
กินคำน้อยๆเนาะ
กินลามไข่มดแดงน้ำตกเกียวโอ้ยจะ
ยันเบิด
เดี๋ยวมันเบิดไว
มันแซ่บ
เอาเลยเบิดละ
กินรสกินรสมันอิ่มแล้ว
มันรอกินปิ้งปลาเค็ง
อืม
อืม อืม
อืม
ขออีกสองบัง
ก็แซ่บหลาย
ขอสั่งเพิ่มอีกเนาะจักสองสามบัง
แล้ว
แซ่บ
ปวดแล้วเลย
แซ่บหลาย
มื้อนี้น้องน้อยกับครอบครัวก็ดีใจหลายเนาะที่มาฮอดสี่หมื่นซับแล้วเฮาก็สิช่วยกันเฮ็ดคลิปดีๆออกมาเนาะ บางทีก็เฮาอาจสิเฮ็ดคลิปซ้ำกันแหน่ก็ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจบ่ข้ามโฆษณาคลิปของพวกเฮาเนาะ
โดย
โดย
<laughs> ดีใจหลายเนาะที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นติดตามเป็นกำลังใจให้ตลอดมาเลยตั้งแต่ต้น
บ่ว่าจะเป็นนั่นซ่องน้องโตเกียวและน้องซ่องสาวซุกเนาะพี่น้อง
แม่นแล้ว
แม่ก็ดีใจหลาย <laughs> จนว่าบ่เป็นดีใจแฮงแม่นะ
<laughs> ว่าบ่ออก
<laughs> มาบ่เป็นได้
เพิ่นเป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องเลยแบบ กำลังใจมาเต็มร้อยเลย
ดีใจแฮง
<laughs> ดีใจหลายสาวซุกจื่อได้เบิดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่นำเฮาตั้งแต่ต้นจนฮอดตอนนี้
แม่น
อืม
ตั้งแต่เฮายังบ่ทันดังเนาะจนมาฮอดสี่หมื่นหนึ่งพันกว่าซับเนาะพี่น้อง
แม่นป้อหลายแฮง <laughs>
ถ้าฮอดห้าหมื่นซับมื้อใดก็สิมีแบบ
มีเซอร์ไพรส์ใหญ่เนาะ
เซอร์ไพรส์กว่านี้อีกเนาะ
<laughs>
<laughs> จังใดก็ต้อง สอดเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวเดินทางไปฮอดห้าหมื่นซับไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
จ้ะ ขอขอบคุณขอบใจ นำพี่น้อง เอฟ ซี สนับสนุนสองสาวลาวเชโน มาถึงฮอตสี่หมื่นกว่าซับแล้ว แม่ก็ดีใจแฮงจนบ่จักแนวเว้าเลยขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคน เอฟ ซี เออว่าไม่ขอให้ เอฟ ซี แต่ละคนหันให้มีความสุขเจริญเด้อปราศจากจากโรคจากภัยอายุมั่นขวัญยืนเด้อขึ้นเงินให้ได้เงินขึ้นคำให้ได้คำการงานให้ห่วงเจริญเด้อสาธุ
สาธุ
สำหรับคลิปนี้น้องโตเกียวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียว และครอบครัวสาวลาวเซโน Family เด้อและก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของสาวซุกเซโนบิวตี้เด้อพี่น้อง
สาวซุกเซโนบิวตี้ ฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบา
ี
บา
ย
ย